จะรู้ได้ยังไงว่าถ้าวันนี้เราซื้อรถไปแล้วเราจะผ่อนมันไหวจนจบ สวัสดีครับผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ episode ที่แล้วนะครับผมได้พูดไปว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่มีความจำเป็นเนี่ยก็อย่าเพิ่งซื้อรถ แต่ถ้าใครคิดว่าจำเป็นต้องใช้รถจริงๆมันต้องซื้อให้ได้ ก็ควรจะมาประเมินก่อนใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะผ่อนมันได้จนจบหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เราเสียเงินไปฟรีๆแถมยังติดแบ็คลิสต์เสียอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการประเมินว่าเราเนี่ยจะมีความสามารถผ่อนรถได้จนจบหรือเปล่า เราควรจะต้องไปดูอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องประเมินสถานการณ์ให้ยาวสักนิดหนึ่ง ช่วงนี้มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่มันจะไม่ค่อยดี หลายอาชีพเนี่ยได้รับผลกระทบ คุณต้องมาดูแล้วแหละว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันอยู่ในข่ายที่น่าจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า หรือบางครั้งผลกระทบยังมาไม่ถึง แต่ให้ลองมองนะครับว่าโอกาสที่มันจะมาถึงคุณเนี่ยมันมีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสนะครับว่าภายในเดือนสองเดือนคุณอาจจะได้รับผลกระทบ ก็อยากให้ชะลอดูสถานการณ์สักนิดนึง อย่าเพิ่งรีบวู่วามนะครับ ก็ดูให้ถี่ให้ถ้วนซะก่อน อย่างที่สองครับคือคุณต้องกลับมาสำรวจครับว่าปัจจุบันเนี่ยรายได้คุณเท่าไหร่ แล้วปัจจุบันคุณมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในแต่ละเดือนนะเท่าไหร่ คุณเหลือเงินเก็บกี่บาท อันนี้ต้องตอบตัวเองให้ได้ ในกรณีที่คุณไม่เหลือเงินเก็บเลย ใช้เงินไม่พอด้วย แบบนี้อย่าเพิ่งซื้อรถครับ เพราะว่าลำพังไม่มีรถมันก็ใช้ไม่พออยู่แล้วส่วนข้อที่สามก็คือหลังจากที่คุณประเมินแล้วว่ารายได้ของคุณมีเท่าไหร่ และคุณใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ คุณจะเห็นจำนวนเงินคงเหลือครับ จะสามารถไปประเมินได้ว่าคุณควรเลือกรถที่มันผ่อนเดือนละเท่าไหร่ โดยหลักการทั่วไปที่ไฟแนนซ์เขาพิจารณานะครับ ก็คือคุณควรมีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวด และรายได้ขั้นต่ำของคุณควรมี หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าค่างวดรถที่คุณดูอยู่ สามพัน บาท คุณควรมีรายได้ หกพัน บาท แต่ หกพัน บาทที่คุณมีรายได้เนี่ยมันไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท อย่างนี้ไฟแนนซ์ไม่เอาครับ แต่ถ้ารถที่คุณสนใจเนี่ยมันผ่อน ห้าพัน บาท และคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เข้าองค์ประกอบครับ ก็คือรายได้เป็น สองเท่าของค่างวด และ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป อย่างนี้ไฟแนนซ์รับพิจารณาครับ ไม่ได้อยากให้คุณประเมินตามที่ไฟแนนซ์เขาบอกเรานะครับ เพราะสุดท้ายแล้วตัวเราเนี่ยอาจจะใช้เงินมากหรือน้อยกว่าที่ไฟแนนซ์เขากำหนดไว้ก็ได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ก่อนที่คุณจะซื้อรถคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท จริงๆแล้วไฟแนนซ์เขาบอกคุณว่าคุณสามารถผ่อนรถ ห้าพัน บาทต่อเดือนได้ตามหลักเกณฑ์ของไฟแนนซ์ แต่ ก่อนที่คุณจะซื้อรถเนี่ยรายได้หมื่นบาทคุณเนี่ยคุณใช้เดือนละ แปดพัน บาท เหลือเก็บแค่เดือนละ สองพัน แบบนี้ถ้าคุณไปซื้อรถมันก็ไม่พอในเรื่องของเงินผ่อนอยู่ดีครับ อันเนี้ยก็จะทำให้คุณลำบากในภายหลัง ถ้าคุณอยากจะผ่อนรถให้มันมีความสุขจริงๆ ไม่เป็นปัญหาทางการเงินระยะยาว รวมถึงทำให้คุณติดแบ็คลิสต์จากการที่ผ่อนล่าช้า ผ่อนไม่ไหว ต้องคืนรถ ผมแนะนำทางเลือกแบบนี้ครับ ให้คุณไปดูนะครับว่ารายได้ที่คุณได้ทั้งเดือนเนี่ยเป็นกี่บาท แล้วเอารายได้ที่คุณได้รับเนี่ยหักด้วยค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในแต่ละเดือน หลังจากนั้นคุณจะเหลือเงินก้อนหนึ่ง ซึ่งเงินก้อนนี้จะต้องเอาไปผ่อนรถใช่ไหมครับ แต่อย่าพึ่งนะ ให้เอาเงินที่เหลือเนี่ยครับ ลบประมาณ สองพัน บาทหรือ สามพัน บาท ส่วนที่เหลือจากที่ลบ สองถึงสามพัน บาทไปแล้ว นั่นเป็นค่างวดที่คุณควรจะไปดู สองถึงสามพัน บาทที่ผมให้หักไปเนี่ยมันคือค่าน้ำมันที่คุณต้องเติมรถครับ หรือค่า maintenance การถ่ายน้ำมันเครื่อง ค่าต่อภาษีประจำปี คุณควรจะมีเผื่อไว้ สองถึงสามพัน บาทต่อเดือนที่เป็นเงินเก็บสำหรับมาดูแลเรื่องพวกนี้ครับ เพราะว่าคุณขับรถก็ต้องเติมน้ำมัน ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยต้องจ่ายเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าคุณมีรถแล้วคุณต้องจ่ายไงครับ แล้วควรจะเก็บเงินเผื่อไว้ด้วย อีกเดือนละพันหนึ่งเพื่อเอาไปต่อประกันต่อพรบต่อภาษีรายปี ถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อมันถึงระยะ ยกตัวอย่างครับ สมมติว่าคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วคุณใช้ปกติเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคุณใช้เดือนละ ห้าพัน บาท คุณจะเหลือเงิน เจ็ดพัน บาท ถ้าคุณลองหักสัก สามพัน ออกไป คุณจะเหลือ สี่พัน แสดงว่า รถที่คุณควรจะไปซื้อก็ควรจะผ่อน สี่พัน บาท เรื่องที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆฟังก็เข้าใจได้ง่าย ไม่มีอะไรพิเศษ แต่คุณเชื่อไหมว่าเรื่องง่ายๆเนี่ยหลายๆคนละเลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไปตกม้าตาย ไปเหนื่อยตอนที่ผ่อนไม่ไหว ตอนที่หมุนเงินไม่ทัน แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นติดประวัติเครดิตที่ไม่ดี ในอนาคตเวลาเราจะไปกู้อะไรอีก เราก็กู้ยากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่มาแนะนำกัน แนะนำด้วยความหวังดีจริงๆ ว่าไหนๆเราจะซื้อรถมาใช้งานสักหนึ่งคันแล้ว ก็อยากให้จ่ายเงินไปแล้ว สามารถที่จะผ่อนรถได้จบตลอดรอดฝั่ง แล้วมีรถมาเป็นของตัวเราเอง โดยที่ไม่ติดประวัติเครดิตเสีย แล้วรถคันนั้นเราก็ได้ใช้ประโยชน์กับมันอย่างแท้จริง รวมถึงไม่ทำให้คุณมีความทุกข์ด้วย เพราะถ้าคุณจะซื้อของชิ้นหนึ่ง แล้วมีความทุกข์ทำให้ประวัติตัวเองเสีย ทำให้อนาคตจะกู้เงินอะไรต่อไปยาก ผมก็ไม่แนะนำให้คุณจะต้องรีบร้อนขนาดนั้น ถ้าคุณยังไม่พร้อมจริงๆ คลิปนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้คุณสามารถวางแผนในการที่จะซื้อรถได้ดีมากขึ้นนะครับ เวลาเราอยากจะซื้อของอะไรสักชิ้นเนี่ยเราจะมีอารมณ์มากกว่าเหตุผล แต่ผมหวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นเหตุผลให้คุณสามารถประเมินได้จริงๆนะครับ ว่าคุณเนี่ยมีความพร้อมในการซื้อรถแล้วหรือยัง แล้วในอนาคตที่คุณผ่อนรถไป คุณจะไม่เป็นทุกข์กับการที่คุณตัดสินใจผิดพลาดนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีนะครับ ก็ลองแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูก หรือใครก็ตามที่คุณรักคุณหวังดีนะครับ เขาจะได้มีแนวคิดในการที่จะซื้อรถอย่างถูกวิธี และมีความสุขเมื่อได้รถไปใช้งาน ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็ติดตามเราได้ในช่อง YouTube Channel คนรักรถมือสอง by M หรือในเพจที่มีสาระดีๆ Facebook Fanpage รถมือสอง ยูสไมล์คาร์ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ